One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าวันนี้มานอกสถานที่นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมว่าโตโต้มาที่ไหนนะคะทุกคนค่ะตามไปชมด้วยกันเลยจ้าตอนนี้เรามาที่ไหนคะทุกคนค่ะอุ้ยทางเข้าต้นไม้เรียงกันสรวยสวยงามนะคะปะทะกับแสงแดดค่ะโตโต้มาที่ไหนคะทุกคนค่ะที่นี่คือสุสานใหญ่ใจกลางเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่นะคะพอดีผ่านมาด้านนี้ก็เลยแวะนิดหนึ่งค่ะให้ชมสุสานนะคะหรือหลุมฝังศพของฝรั่งนะคะนี่แหละค่ะเป็นสุสานอีกสุสานหนึ่งนะคะไม่ได้มารบหลู่แต่อย่างใดนะเจ้าค่ะมาแวะชมต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีงามๆนะคะลมเย็นโชยมาเชียวค่ะสุสานเก่าแก่นะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะวันนี้อากาศ10องศาด้วยจ้าพอดีผ่านมาทางนี้นะคะก็เลยแวะหน่อยนึงนะคะไม่ได้มาเยี่ยมญาติแต่อย่างใดหรอกค่ะพอดีได้ผ่านมาก็เลยมาหาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะต้นไม้เปลี่ยนสีก็สวยงามค่ะร่มรื่นมากนะคะนี่นะคะสุดท้ายต้องไปสุสานนี่แหละค่ะชีวิตคนนะคะเกิดแก่เจ็บตายหนีไม่พ้นกันสักคนนี่แหละค่ะที่สุดท้ายของชีวิตคนนะคะท่ามกลางต้นไม้แมกไม้ร่มรื่นมากนะคะทุกคนค่ะนู่นนะคะ แต่ที่ฝังศพของเมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าฟรีนะคะทุกคนค่ะ ที่ที่หนึ่งก็ครอบครัวหนึ่งเลยนะคะเขาก็ต้องเสียค่าที่นะคะต้องซื้อที่ด้วยเลยค่ะ และต้องจ่ายค่าส่วนกลางค่าดูแลต่างๆเหมือนกันนะคะ เวลาวันสำคัญลูกหลานก็ดอกไม้เอาข้าวของมาไหว้กันโซนทางนู้นดอกไม้เยอะนะคะ โชคดีวันนี้มีแสงแดดนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดดอีฉันก็จะวังเวงหน่อยนึงอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ มีฉันคนเดียวนะคะตอนนี้ สวยงามค่ะต้นไม้นะคะ ลมเย็นโชยมาเป็นยะเยือกเชียวนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวหรอกนะคะมากับพ่อใหญ่อยู่ค่ะนู้นพ่อใหญ่ก็อยู่ไกลๆนู้นค่ะมากับจักรยานกันนะคะ ห่างจากบ้านโตโต้ก็ราวๆ3 กิโลเมตรได้นะคะสำหรับสุสานนี้ค่ะ อีกสุสานหนึ่งก็นอกเมืองออกไปนู้นประมาณ5 กิโลเมตรอันนู้นใหญ่มากค่ะ แต่อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่โตมโหฬาร นะคะ ตอนนี้อยู่บนจักรยานนะคะปั่นไปเรื่อยๆนิดนึงค่ะ อากาศก็เย็นชื่นใจมากค่ะ10 องศานะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ บางหลุมฝังศพก็ลูกหลานเอาดอกไม้มาวางนะคะสวยงามเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เจอกันทุกคน จะช้าจะเร็วนะคะ ต้นไม้ก็สวยงามมากนะคะสีสัน ยามนี้แสงแดดอัสดงส่องแสงสวยงามค่ะ แต่ถ้ายามกลางคืนดิฉันขอลานะคะคงไม่กล้ามาหรอกนะจ๊ะ นู่นนะคะ หลุมฝังศพทั้งนั้นเลยนะคะ ดิฉันนางสาวไทยนะคะไม่ได้มารบหลู่แต่อย่างใดนะคะ ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะหน่อยนึงนะคะ ให้ท่านผู้ชมทางเมืองไทยแฟนคลับ FC ได้เห็นกันว่า สุสานเมืองนอกถ้าล้มหายตายจาก เป็นแบบไหนนะคะ ถ้าครอบครัวใหญ่มีเงินหน่อยเขาจ่ายเยอะเขาจะได้ที่สวยๆนะคะ ที่ใหญ่ๆนะคะ เขาก็ฝังลงไปที่เดียวกันนะคะใครตายก่อนก็ฝังลงไปก่อน ใครตายทีหลังก็ลงทีหลังนะคะ นี่นะคะ มาด้วยกันค่ะคุณผู้ชายก็ยืนมองแต่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ ไม่เดินเป็นเพื่อนดิฉันหรอกค่ะ ต้นนี้สวยงามมากๆค่ะทุกคนค่ะดูสิเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงค่ะ เหมือนกับชีวิตคนนะคะ ถึงเวลาร่วงโรยไปตามกาลเวลาค่ะทุกคนค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ วนจักรยานก็ให้ชมกันเพลินๆนะคะทุกคนค่ะ สวนใหญ่มากนะคะตรงนี้นะคะเป็นสุสานหลุมฝังศพใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ จ้าสำหรับคลิปชมสุสานเมืองนอกเมืองนาต้นไม้หลากสีสวยๆก็คงต้องลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะช่วงนี้มีอะไรก็จะถ่ายให้กันดูเรื่อยๆนะคะช่วงนั่งเมาท์มอยหอยสังเราค่อยคุยกันแล้วกันค่ะหวังว่าแฟนคลับและ FC ใหม่ FC เก่าทุกคนคงชอบกันค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะสุดท้ายต้องไปสุสาน